อรุณสวัสดิ์ค่ะพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพ วันนี้วันที่ 30 พฤษภาคม ให้เรามาฟังวันต่อวันกับพระเยซูด้วยกันนะคะ พระเจ้าตรัสว่า ลูกเอ๋ย อย่าใช้เวลากับเราอย่าง เร่งรีบ เมื่อเจ้ารีบ ความคิดของเจ้าก็โบยบินไป มาระหว่างเราและ การงานที่อยู่เบื้องหน้าเจ้า จง ผลักความต้องการที่กดดัน เจ้าอยู่ และสร้าง พื้นที่รอบๆตัวเจ้าให้เป็น หลบภัยซึ่งเจ้าจะสามารถ พักสงบอยู่กับเราได้ เราปรารถนาให้เจ้า หันมาสนใจเราในเวลานี้ และเราอยาก ใช้เวลา นี้ ในการอวยพร แก่เจ้า เสริมกำลังเจ้า และเตรียมเจ้าให้พร้อมสำหรับวันนี้ ดังนั้น การลงทุนใช้เวลากับเราจึงเป็นการลงทุน ที่ฉลาด อย่างยิ่ง ลูกเอ๋ย ลูกที่รักเอ๋ย จงนำเวลา อันมีค่าของเจ้าเข้ามาถวายเรา การทำเช่นนี้จะสร้างพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์รอบๆตัวเจ้า เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยการสถิตอยู่ด้วย และสันติสุขของเรา อาเมน ให้เรามาฟังพระธรรมสดุดี บทที่119ข้อที่27ขอทรงทำให้ข้าพระองค์ เข้าใจทาง แห่งข้อบังคับของพระองค์ และข้าพระองค์จะตรึกตรองถึงการอัศจรรย์ต่างๆ ของพระองค์ และใน2พงศาวดาร บทที่16ข้อที่9ได้ตรัสว่า เพราะองค์ พระผู้เป็นเจ้าทอดพระเนตร ทั่วโลก เพื่อทำให้ผู้ที่ลี้ภัยต่อพระองค์ อย่างสุดใจเข้มแข็งขึ้น ท่านช่างโง่เขลาเสียจริง ที่ทำเช่นนั้น นับแต่ นี้ไปท่านจะต้องมีสงคราม เรื่อยๆและในฮีบรูบทที่13ข้อที่15ได้ตรัสว่าเพราะฉะนั้น ให้เราถวายคำสรรเสริญ เป็นเครื่องบูชา แด่พระเจ้าตลอดไป โดยทางพระองค์นั้น คือถวายผลจากปาก ที่ยอมรับ เชื่อพระนามของพระองค์ โอ้ฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระองค์ ขอบพระคุณพระองค์เจ้าขาสำหรับพระคำในวันนี้พระองค์เจ้าขา พวกลูกเข้ามาสรรเสริญ สรรเสริญอโมทนากับพระองค์พระองค์เจ้าขา โอ้พระองค์เจ้าขาพระองค์บอกเราไม่ให้รีบเร่ง ใช้เวลากับพระองค์โอ้ฮาเลลูยาลูกขอบพระคุณที่เวลา ที่เราได้เข้ามา ใช้เวลากับพระองค์ ขอพระองค์ตรัสกับเราแต่ละคนด้วยเถิดพระองค์เจ้าขา ว่าพระองค์มีสิ่งใดให้เราแต่ละคนทำยังไงก็ขอให้เราตรัสกับเรา แล้วแต่ พระองค์ แล้วกันแต่ละคนพระองค์เจ้าขา เราขอบคุณพระองค์เจ้าขาเราขอบคุณ ที่พระองค์นั้นน่ะไม่เคยละสายตาจากพวกเราเลยพระองค์มีสายตาส่องดูประชาชน ทั่วทั้งโลก จะดูว่าใครนั้น สัตย์ซื่อ หรือว่า ซื่อสัตย์กับพระองค์พระองค์เจ้าขา โอ้ขอให้เราทุกคนนั้นซื่อสัตย์กับพระองค์รับใช้พระองค์ เพราะเราไม่ต้องการจะเป็นกบฏเพราะว่า สายตาของพระองค์นั้นมองอยู่ไม่ว่าเราจะทำสิ่งดีหรือสิ่งเลวร้ายพระองค์ โอ้พระองค์ก็จะตอบ สนองสิ่งที่เราทำสิ่งดีพระองค์ก็จะตอบสนองสิ่งดี ถ้าเราคิดร้ายทำไม่ดีสายตาของพระองค์ก็อยู่กับเราทุกคนเช่นกันพระองค์เจ้าขาเราไม่ต้องการเป็นคนกบฏพระองค์เจ้าขาเราต้องการเป็นคนที่ ซื่อสัตย์ ต่อพระองค์เชื่อฟังพระองค์โอ้พระองค์เจ้าขา ขอให้เรานั้น สรรเสริญนมัสการพระองค์ขอให้เรา โอ้ฝึกหัดร้องเพลงนมัสการเพราะพระองค์อยากให้เรานั้นโอ้นมัสการพระองค์เข้ามานมัสการพระองค์ในทุกวันเวลาโอ้พระองค์อยากฟังเสียงของพวกเราโอ้ขอบพระคุณพระองค์เจ้าขาขอบพระคุณ ที่พระองค์ ให้โอกาสพวกเราอยู่ แต่ละวันอยู่อีกหนึ่งวันพระองค์เจ้าข้าที่ เรามีชีวิตอยู่ในวันนี้ก็ขอให้เรานั้นทำทุกสิ่งทุกอย่าง ไปตามน้ำพระทัยของพระองค์โอ้พระองค์เจ้าข้า อย่าได้ให้เรานั้นกบฏต่อพระองค์เลย โอ้ฮาเลลูยาลูกขอบพระคุณ สรรเสริญพระองค์ ลูกขอบพระคุณโมทนาพระองค์พระองค์เจ้าข้า ในนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน